อะไรนะ เจ๊จ้อจีบฟอร์ดเหรอได้ข่าวมามันเป็นเรื่องปกติในวงการกระเทยนะคะเจ๊จ้อเนี่ยเป็นกระเทยยุค baby boomer baby boomer ก็จะเป็นกระเทยยุคโบราณกระเทยยุคโบราณเนี่ยจะมี mindset แบบกระเทยยุคโบราณหนึ่งคือหนึ่ง ชอบอวดผู้ชายกับแย่งผัวเพื่อน อวดผู้ชายกับแย่งผัวเพื่อนกระเทยยุคโบราณเป็นแบบนี้กระเทยนิสัยกระเทยคือแบบนี้แล้วมันไม่ได้ผิดนะไม่ได้บอกว่าผิดแต่มันคือข้อเท็จจริงชอบอวดผู้ชาย ได้ผู้ชายก็ต้องเอามาอวดกัน อ้าวจริงๆเจ๊จ้อลองนึกเจ๊จ้อ มันคือข้อเท็จจริงมันคือชอบข้อเท็จจริงในสังคมกระเทยค่ะหล่อนต้องเข้าใจอันนี้เลยอวดผู้ชาย หนึ่งอวดผู้ชายได้เด็กมาแล้วต้องอวดกันส่งให้กันดูอวด นี่ได้แล้วนี่เด็กฉันแต่ยิ่งมีแบบผู้ชายเยอะๆก็ยิ่งต้องอวดเพราะว่ามันจะสื่อถึงความเป็นคนมีบารมีเป็นตัวแม่ เป็นตัวแม่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาจะอวดช้างอวดม้ากันพวกเจ้าพญานะใครมีข้าทาสบริวารเยอะมีช้างมีม้าเยอะก็มีคนมีบารมีแต่ถ้าเป็นกระเทยก็คือต้องอวดผู้ชายใครมีเด็กเยอะ ก็แสดงว่าเป็นตัวแม่ก็จะเรียกว่าแม่อย่างแม่จ้อเป็นต้นเนี่ยเขาเรียกว่าตัวแม่ เป็นแม่จ้อ เป็นต้นแล้วก็ กระเทยก็คือ หนึ่ง อวดผู้ชายสองแย่งผัวกัน แย่งผัวกันก็คือในสังคมกระเทยจะไม่ถือว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนเลิกกับผู้ชายไปแล้วผู้ชายอันนั้นจะถือว่าไม่มีกรรมสิทธิ์แล้วจะไม่มีกรรมสิทธิ์ไม่มีกรรมสิทธิ์แล้วเลิกกับคนนี้ปุ๊บฉันสามารถไปคุยต่อได้เลยทันทีเพราะว่าฉันวอนฉันต้องการแต่ฉันไม่สนใจฉันไม่สนใจ ผัวนะคะจะไม่สนใจเลิกแล้วฉันคุยได้ฉันมีสิทธิ์ที่จะคุย เนี่ยยิ่งเป็นผัวเพื่อนเนี่ยอยากได้เลยเพราะกระเทยจะมีความรู้สึกว่ากระเทยจะมีความรู้สึกว่าถ้าผู้ชายง่ายกับกระเทยคนนี้ได้กับเราไม่ยาก กระเทยจะมีความรู้สึกแบบนี้ถ้าเด็กคนนี้มันไปหาคนคนนี้ได้แสดงว่ากับเราไม่ยาก แสดงว่ากับเราไม่ยาก กระเทยจะมีความรู้สึกว่าแบบนี้ ถ้าเด็กคนนี้มันไปหาคนนี้ได้มันก็ต้องมาหาเราได้เหมือนกัน เนี่ยแบบนี้แหละ <laughs> มันเป็นเรื่องธรรมดาในแวดวงสังคมกระเทยใช่ไหมคุณต้าทูดิฉันพูดถูกไหม มันเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นเรื่องธรรมชาติเอาเรื่องจริงมาคุยกันในสังคมกระเทยมันเป็นเรื่องธรรมดา ดิฉันถึงไม่คบกระเทย ดิฉันพูดเลยดิฉันไม่คบกระเทย ไม่มีเพื่อนดิฉันไม่มีดิฉันไม่ใช่ว่าไม่คบเพราะว่ารังเกียจหรือว่าไม่อะไรนะดิฉันเบื่อปัญหาแบบนี้แหละ ดิฉันไม่เข้าสมาคมกระเทยนะคะ ดิฉันอยู่กับลูกน้องอย่างเดียวทำงานอย่างเดียวเพราะดิฉันเบื่อสังคมกระเทย นี่แหละ นี่แหละอิจฉากัน อิจฉากัน อิจฉากันลับหลังก็นินทากันอิจฉากันแย่งผัวกัน แย่งผัวกัน ไม่เอา ไม่เอาเนี่ยทำไมเจ๊จ้อถึงอยู่คนเดียว ทำไมเจ๊จ้อถึงอยู่คนเดียว ทำไมเจ๊จ้อถึงอยู่คนเดียว <laughs> มันเป็นแบบนี้ค่ะ มันเป็นแบบนี้ มันชีวิตจริงเอาเรื่องจริงมาคุยกันทำไมเจ๊จ้อถึงเลือกอยู่คนเดียวทำไมเจ๊จ้อถึงเลือกอยู่บ้านที่ไกลจากหมู่บ้านก็เพราะความจริงมันเป็นแบบนี้ คุยเยอะเรื่องแยะ คุยเยอะเรื่องแยะอยู่มากคนมากเรื่อง จริงการอยู่คนเดียวเนี่ยคือสบายใจที่สุดแล้ว สบายใจที่สุดแล้ว จริง การได้อยู่คนเดียวอยู่ไม่ต้องวุ่นวายกับใครอ่ะมันคือความสุขสงบสุขของชีวิตที่สุดแล้ว บอกให้แต่ถ้าคุณเป็นคนชอบเข้าสังคมชอบเมาส์มอยซอยแปดนู่นนี่นั่นคุณจะเหนื่อยนะบอกให้ คุณจะเหนื่อยนะ เจ๊ไม่ต้องการเพื่อนบ้าน <laughs> มันที่ชีวิตจริงจริง ใช่เลยอยู่คนเดียวมีความสุขที่สุดแต่แม่จ้อชอบเปย์ผู้ชายก็ต้องเปย์ค่ะทุกคนก็ต้องเปย์หมดแหละ วอนก็ต้องเปย์อ่ะ คุณก็รู้อยู่ว่า มันก็ต้องเลือก มันก็ต้องเลือกอะค่ะถ้าคุณอยากมันเป็นแฟร์อ่ะมันเป็นเรื่องแฟร์กันอะถ้าไม่เปย์มันจะได้ยังไงล่ะคะคุณต้าวทูอ่ะคุณจะเจ๊จ้อจะได้เด็กด้วยเหตุผลอะไรถ้าไม่เปย์ เขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่า ก็ยังไงมันก็ win-win น่ะ ก็มันก็ win-win ก็มัน win-win เข้าใจไหมทุกคน มัน win-win เข้าใจไหมคะ มันเป็นเรื่อง win-win เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สมประโยชน์เหรอหรือว่าอะไรไม่รู้ที่จะใช้คำว่าอะไร สมประโยชน์ค่ะ ระหว่างกัน win-win win-win ค่ะ คุณแพรรี่มีโหก็ยังไม่ชื่นชมค่ะ แต่ผู้ชายเข้าหา ถ้าไปพิมพ์อย่างนี้ในช่องแม่จ้อนี่โดนเอาลงหลุมแล้วนะถ้าพิมพ์แบบนี้ถ้าไปพิมพ์แบบนี้ผลประโยชน์ต่างตอบแทนแต่ถ้าไปพิมพ์แบบนี้ว่าผู้ชายเข้าหาเพราะความสวยนี่โดนเอาลงหลุมนะ โอ้ยแรงมาก แรงมาก โอ้ยแรงมากแม่จ้อแรงมาก โอ้ย ทำไมต้องมาโทรมาถุยใส่คนอื่นล่ะแม่จ้อแรงมาก พี่ต้าวทูเขาคอมเมนต์ดีๆ